เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Futurecraft Studio นั่นเอง วันนี้ก็อยู่กับเหล่าทีมงาน Futurecraft นั่นเองครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Question and Answer นั่นเอง
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสตูดิโอเราด้วยล่ะ
เอ๊
ว้าว
ก็นี่เป็นคำถาม
แม่ง
มาเมื่อไหร่
ที่เราได้ตั้ง ขึ้นมาใน Discord นะครับ ให้น้องๆมาร่วมกิจกรรม สำหรับคนไหนที่แบบอยากรู้ว่าเอ้ย Futurecraft เนี่ยคืออะไรเป็นยังไง เราก็เลยตั้งคำถาม ที่ให้น้องๆเนี่ยมาพิมพ์กัน โอเค เราเริ่มที่คำถามแรกกันเลยแล้วกัน น้องข้าวสารครับว่ามา
ได้เลยครับคำถามแรกจากคุณปะป๊อปนะครับทำไมถึง เริ่มทำเซิร์ฟเวอร์ใน Minecraft ครับ
อย่างแรกเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างต้องมีความชอบก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีก่อน ทำเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เพราะว่าเราชอบ เราอยากที่จะทำอะไรที่มันเจ๋งๆ อะไรที่มันใหม่ แล้วก็เขาเรียกอะไร มีความสนุก เวลาผมทำเนี่ย หรือทีมงานเราทำอ่ะ เราจะคิดอย่างแรกก่อนว่าผู้เล่นอ่ะสนุกไหม ถ้าผู้เล่นสนุก นั่นแสดงว่าเราตอบโจทย์ เราสนุกไหม นั่นแสดงว่าเราตอบโจทย์เหมือนกัน นั่นแหละคือจุดประสงค์ที่เราทำ Futurecraft ถึงทุกวันนี้ว่า Futurecraft เนี่ยมัน ต้องสนุกทั้งคนทำทั้งคนเล่น แล้วก็ต้องแปลกใหม่ อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมทำเซิร์ฟเวอร์ บวกกับว่าอยากพิสูจน์ให้หลายๆคนที่แบบว่า ไม่ได้ทำเซิร์ฟหรือว่าคนรอบตัวด้วยว่า เฮียทำเซิร์ฟ Minecraft มันก็เจ๋งดีนะ มันก็แปลกใหม่ดีอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคำถามแรก
ไปที่คำถามต่อไปจากคุณคอนตัมนะครับมีอะไรที่เซิร์ฟอื่นไม่มี
ถ้าพูดแบบสาระ เอาแบบสาระด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนะ ถ้าเอาแบบสาระเนี่ย Futurecraft เนี่ยแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นยังไง ทำไมถึงพิเศษกว่า คำถามเนี้ยเนี่ยต้องพูดก่อนว่าจริงๆอ่ะทุกคนจะได้เห็นตั้งแต่เข้าเซิร์ฟแล้ว ว่าเราอ่ะมีฉาก
อืม
cutscene มีคุยกับนางฟ้าก่อน แล้วก็ ที่เอาแบบว่าพูดแบบรัดกุมรวมๆทุกอย่างที่เราทำในเซิร์ฟเนี่ย เราทำกันขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นสร้างจะเป็นโมเดล จะเป็นบอส จะเป็น skill ที่ player ใช้เนี่ย เราเนี่ยใช้ทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเจ๋งแจ๋วออกมาให้ผู้เล่นได้เล่นกัน อันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่เซิร์ฟเวอร์เราเด่นกว่าเซิร์ฟอื่น
อือฮึอือฮึ
อ้าว
น่าจะประมาณนี้เนาะ
อืมอืม
มีทีมงานจะเสริมไหมครับ
อืม
ไปที่คำถามต่อไปนะครับจาก J101 อนาคตจะมี minion ให้ใช้ควบคู่กับ Redstone ไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
ตามนั้นไม่มี
แค่แค่ redstone อย่างเดียวก็แหลกพอแล้วครับ
นั่นแหละ ก็ถ้ามีอันนึงอีกอันนึงก็จะไม่มีนั่นแหละคำตอบ
อะไรอ่ะ
ต่อไป
คำถามต่อไปจาก 174 จะมีบอสใหม่เพิ่มหรือแก้ไขหรือ ไม่อย่างไร
มีแน่นอนอยู่แล้วทำไมถึงถามล่ะเพราะคิดว่าเซิร์ฟเวอร์จะไม่อัปเดตแล้วเหรอมีอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่มีทางหรอกนะเฮ้อ
เขาถามคุณคุณถามเขากล่าวด้วยเหรอ
ปิดหนีแล้ว
<laughs> ที่คุณยิงคำถามกลับอย่างนั้นเหรอเวฟ
<laughs> เฮ้ย
แล้ว
ร้ายกาจ
ไม่ต้องห่วงเลยได้เล่นแน่
โอเคเนี่ยครับคำตอบจากคนพัฒนาบอส
ๆอืมอืม
ครับ ถัดไปนะครับจาก Evil Desert มีแรงบันดาลใจในการสร้างเซิร์ฟมาจากไหนครับ
เราคิดว่าอะไรที่มันเจ๋งใหม่แล้วก็สนุกแล้วก็ยังไม่มีใครเขาทำเนี่ยเราก็เลยอยากลองคือหลายๆคนเนี่ยอันนี้สำหรับคนที่แบบว่ากำลังที่อยากทำเซิร์ฟอันนี้เป็นพูดแบบว่าให้ฟังนะว่าอย่าไปเชื่อกูรูมากว่าต้องมีอย่างนู้นอย่างนี้ต้องแบบทำอย่างนี้นะแบบว่าเด็กชอบอย่างนี้คือในมุมมองเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะ เห็นเขาเรียกอะไรอยากทำเซิร์ฟเพราะว่าเงินแต่ประเด็นหลักคือ เราอ่ะทำเซิร์ฟเพราะอยากให้มันสนุกอยากให้มันเจ๋ง inspiration มันก็เลยมาจากการที่แบบเราเล่นเกมอื่นๆแล้วเราคิดว่าเอ้ยเซิร์ฟเนี่ยมันน่าจะทำได้นะมันน่าจะทำในเกมนี้ได้อันนี้คือ สิ่งที่เราเอามาใช้งานนั่นแหละประมาณนี้เนาะ
อืม
อืมอืม
อืมอืม ถัดไปนะครับจากคุณโอ๊ตกว่าจะสร้างเซิร์ฟได้ขนาดเนี้ยมีอุปสรรคอะไรกันบ้าง ดูเห็นใจนะเนี่ยคำถาม
<laughs> คำถามนี้เนี่ยถ้าเอาแบบถ้าพูดถึงว่าตอนก่อนออโรราเนี่ยจะปัญหาจะอยู่ที่ว่าทีมงานเราน้อยเราบริหารจัดการกันแบบว่าไม่ค่อยดีพูดก่อนว่า มันเรียกว่าถ้าเป็นของออโรราเนี่ยปัญหาหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของเวลาซะส่วนใหญ่ทีมงานเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาเยอะมากในการทำแล้วก็แบบเวลาเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยคือมันจะผ่านไปไวมาก ก็อันนี้ถามทีมงานทีละคนยังได้เลยว่ามันแบบ เป็นเรื่องของเวลาจริงๆเรื่องพวกเนี้ย
ใช่แล้ว
น่าจะประมาณนี้
อืม
อืมอืม
เพราะเราต้องเก็บเขาเรียกอะไรรายละเอียดด้วยนึกออกใช่ไหมครับมันเป็นรายละเอียดด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้เวลาเยอะ กว่าเราจะปล่อยของดีออกไป
เราแบบใส่ใจทุกๆอย่างเลยที่เราได้ทำลงไป
ใช่แล้ว
ต่อไปจากคุณเฟรม XXX นะครับจะมี quest ประจำซีซั่นไหมครับ อืม
อืมถ้าอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ไม่มั่นใจสิจะตอบตอนนี้ไม่ได้นะครับรอดูไปก่อน
คิด
เป็นเรื่องของอนาคตอีกแล้วนะฮะ คำถามต่อไปจากฮิวโก้1812ทำไมถึงต้องชื่อ Futurecraft
ต้องพูดว่ามันนานมากคือตั้งแต่ทำเซิร์ฟเนี่ยอันนี้คือพูดก่อนว่าเรามีทีมงานเก่าคนหนึ่งที่เขาเป็นคนดูแลเพจ
โอ้
ชื่อแซมอันนี้ต้องขอกล่าวถึงบุคคลที่3ว่าพี่แซมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ผมมานานไม่ว่าจะวงการ Overwatch หรือว่าแข่งอะไรมาก่อนเขาก็เสนอว่าชื่อ Futurecraft เนี่ยมันเหมาะ ด้วยความที่ว่า Future เนี่ยหมายถึงอนาคต Craft เนี่ยหมายถึง Minecraft เราก็เลยเอา Future กับ Craft เนี่ยมารวมกันให้เป็นคำว่า Futurecraft คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่พูดถึงว่า แนวทางอ่ะในการตั้งชื่อมันก็ประมาณนี้แหละ
อืม ดูมีที่มานะเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นแหละ คำถามต่อไปจากคุณโอ๊ตอีกรอบนะครับ ถ้าสมมติเงินในเกมเกิดเฟ้อขึ้นมาเนี่ยแอดจะมีวิธีในการจัดการอย่างไรครับ
เงินเฟ้อเหรอ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา คิดว่าผู้เล่นขยันมันก็จะมีเรื่องของเงินมากเกินไป แต่โดยรวมคิดว่าเซิร์ฟเนี่ย เราก็พยายามหาช่องทางการระบายเงินนะ ตลอด เช่นว่าจะมีกล่องสุ่มเงินที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีก หรือว่าจะมี การซื้อสัตว์ขี่ ซึ่งอันนี้พูดก่อนว่าคิดว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ย สัตว์ขี่ก็น่าจะมาแล้ว เราก็น่าจะได้มีสัตว์ขี่กันแต่ละคน ก็น่าจะประมาณนี้ครับ วิธีการจัดการคือของในเซิร์ฟมันราคาก็ไม่ได้ถูกอยู่แล้ว คิดว่าไม่น่าเฟ้อขนาดนั้น แล้วคิดว่าเราก็ได้ใช้เงินกันเยอะอยู่แล้วด้วย หรือรู้กันอยู่ครับ เจอกันต้นเดือนหน้า
ต่อไปนะครับคำถามนี้มาจากคุณซิมการ์ด คิดว่าเซิร์ฟในอนาคตเนี่ยจะเป็นแบบไหน
ก็คงจะมีอัปเดตมากขึ้นหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ขี่ เกาะใหม่ ไอเทมมอน ชุดเกราะ skill ก็คือเซิร์ฟจะมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็มี gameplay ที่แบบ เยอะมากขึ้น คือปัจจุบันเนี่ยหลายคนอาจจะสังเกตว่า เอ้า ทำไม gem skill อะไรพวกเนี้ยมันถึงไม่กำหนดอาชีพ เพราะว่าเราต้องการให้ผู้เล่นอะ build skill ในความหลากหลายไง นึกออกปะว่า อ่ะ เป็นนักดาบ ก็อาจจะมี heal อาจจะมี skill ของนักเวท นั่นคือผมเขาเรียกว่าอิสระในการที่คุณจะแบบ make gameplay ของตัวเองได้เลยว่าอยากจะใช้ skill อะไร ประมาณนี้สำหรับแนวทางในอนาคตเนาะ
แล้วเขาก็ถามต่อมาด้วยว่ามีความพิเศษอย่างไรและมีแนวทางในการจัดการหรือการบริหารงานอย่างไรไม่ให้เกิดความวุ่นวายขึ้น จุ๊บๆด้วยนะอือหือ
ถ้าพูดว่าพิเศษยังไง จริงๆความพิเศษของเซิร์ฟเราก็ จะอิงจากคำถามก่อนหน้านี้ไม่กี่คำถามเองใช่ไหมว่าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยแตกต่างยังไง
มีอะไรที่เซิร์ฟอื่นไม่มี ถ้าพูดแบบสาระเอาแบบสาระด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนะถ้าเอาแบบสาระเนี่ย Futurecraft เนี่ยแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นยังไงทำไมถึงพิเศษกว่าคำถามเนี้ยเนี่ยต้องพูดก่อนว่าจริงๆอ่ะทุกคนจะได้เห็นตั้งแต่เข้าเซิร์ฟแล้วว่าเรามีฉาก cutscene มีคุยกับนางฟ้าก่อนแล้วก็ที่เอาแบบว่าพูดแบบรัดกุมรวมๆทุกอย่างที่เราทำในเซิร์ฟเนี่ยเราทำกันขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นสร้างจะเป็นโมเดลจะเป็นบอสจะเป็น skill ที่ player ใช้เนี่ยเราเนี่ยใช้ทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเจ๋งแจ๋วออกมาให้ผู้เล่นได้เล่นกันอันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่เซิร์ฟเวอร์เราเด่นกว่าเซิร์ฟอื่น
มีการบริหารยังไง การบริหารเนี่ยต้องพูดว่ามันแล้วแต่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์นั้นว่าจะจัดการยังไง จะแบ่งงานยังไงให้ไม่วุ่นวาย พูดก่อนว่า Futurecraft เนี่ยเราจัดการแบบง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมาก งานใครงานมันรับผิดชอบส่วนนั้น ทำงานคู่ใครก็จัดการรับผิดชอบ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยอย่างแรกเลยต้องมีเราต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้ว จริงๆคิดว่าเรื่องนี้ basic มาก ก็แล้วแต่เซิร์ฟครับ ส่วนตัวคิดว่าการจัดการของผมเป็นอย่างนี้แหละ ประมาณนี้เนาะ จะไม่เกิดความวุ่นวายด้วย
อืม โอเค คำถามถัดไปจากธรรมมะ IP Futurecraft Studio คืออะไร
เย้ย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 
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่า Futurecraft Studio เนี่ย เราจริงๆเราได้มีโพสต์เนื้อหาเรื่องเนี้ยไว้ในเพจแล้วว่ามันคืออะไร แต่เราจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้แบบสั้นๆกัน Futurecraft Studio เนี่ยเราจะทำเพื่อทำคอนเทนต์ และก็ทำเนื้อหาต่างๆที่สนุกไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเกม เป็นเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับอัปเดตนู่นนี่นั่น ที่เราจะอัปเดตข่าวสารผ่านทาง YouTube ให้ คนดูได้ดูกัน นี่คือจุดประสงค์ของ Futurecraft Studio นั่นเอง
เป็นแบบว่าเพิ่งเปิดตัวร้อนๆเลย ออกจากเตา
อืม อืมอืม
โลโก้ก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลย
โอเคคำถามถัดไปจาก 002XD ถ้าหากคนเลิกเล่นกันไปเยอะเนี่ยแอดคิดว่าสาเหตุจากอะไรครับ
มีอยู่2อย่าง คือเบื่อกับมีดราม่า แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเบื่อ แต่ว่าต้องพูดก่อนว่าคิดว่า Futurecraft เนี่ยไม่น่าเบื่อขนาดนั้น สำหรับใครที่ดูคลิปอยู่ หรือว่าคนที่เล่นอยู่ ก็ทีมงานก็มีอัปเดตตลอดเวลา แล้วก็ทำงานกันตลอดเวลา คิดว่า ส่วนหนึ่งอาจจะจากความเบื่อ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเพิ่มให้มันหลากหลายมากขึ้น อันนี้เราก็เข้าใจในกลุ่มผู้เล่นที่เลิกเล่นกันไป
คำถามถัดไปจากควอนตัม Futurecraft มีความเป็นมาอย่างไร มีสปอนเซอร์ยัง แล้วทำไมถึงได้ ถ้ามี
ถ้าตอบในแบบที่เข้าใจคือความหมายก็คือว่า Futurecraft เนี่ยคืออะไรอีก ถูกไหม ถูกปะถ้าตามคำถามก็คือ Futurecraft เนี่ยก็เหมือนคำตอบก่อนหน้านี้เลย ก็คือ Futurecraft เนี่ย เราตั้งมาจากคำว่า Future ที่แปลว่าอนาคต กับ Craft ที่เป็นคำว่า Minecraft แล้วเอามา match กันเป็นคำว่า Futurecraft นั่นหมายความว่ามันก็เหมือนคำว่าอนาคตของ Minecraft ประมาณนั้น
แล้วก็ที่เขาถามเพิ่มเติมนะครับ คือว่ามีสปอนเซอร์ยังก็ แน่นอนครับ
แน่นอน ว่ามีสปอนเซอร์แน่นอนครับ ก็ขอบคุณ Cosbyte Studio นะฮะ ที่สนับสนุนเครื่อง DDC ดีๆนั่นเอง
เย่
อย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับ
นะฮะ อืม ต่อไปนะครับจากคุณ 002XD อีกแล้วนะครับแอดแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวจะพูดให้ทุกคนเลยกัน เพราะว่า มันจะมีคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยประมาณ
อืม
6 คน นั่นหมายความว่าทีมงานเรามีประมาณ 11 คนนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ผมจะพูดให้ฟังตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้าย เริ่มจากแอดมินก่อน ตัวผมเป็นหน้าที่ creator แล้วก็เป็นครีเอทีฟที่ คิดแนวคิดต่างๆ คิดว่า gameplay จะเป็นยังไง มีลูกเล่นยังไง แล้วก็ item จะเป็นยังไง เป็นแบบ กัปตัน ต้นหนเรือ เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไร
กัปปิตัน
เออกับปิตัน
กัปตันนั่นเอง ก็คนต่อไปถ้าเรียกจากแอดมินก็เป็น นอตวิลโลนั่นเอง จริงๆเราอาจจะได้เห็นกันหลายครั้งแล้ว นอตเนี่ยเข้ามาในฐานะ รอง CEO ก็เป็นครีเอทีฟ แล้วก็คนทำ media ต่างๆของเซิร์ฟเรา แล้วก็เป็น builder ด้วย นี่คือหน้าที่ของนอต
อืม
คนต่อไปก็อิง อิงกับนอตเนี่ยมาด้วยกัน อิงก็เป็น builder เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่คิด story เซิร์ฟเวอร์ของเราด้วย สองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆแล้ว หลายๆคนก็อาจจะได้เห็นกันบ้างแล้ว
ครับ
ก็มาพูดถึงทีมงานคนต่อไปก็ที่ไม่อยู่นะตอนนี้ก็จะมีซิกฟีดซิกฟีดเนี่ยเราจะได้เห็นเขาในชื่อในเกมเนี่ยเป็นชื่อเกาหลีหลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นดาราคนไหนก็ตามที่โด่งดังอยู่เขาใส่ชื่อนั้น เพราะฉะนั้น <coughs> เขามีหน้าที่เป็น staff นั่นเอง ก็คือดูแลทุกคนในเซิร์ฟ เราจะได้เห็นเขาอยู่ในช่วงดึกๆบ่อย เพราะว่าเขาดูแลช่วงกลางคืนนะคนต่อไปก็เป็นอามิรุมิ อันนี้เราก็จะได้เห็นอามิรุมิกันในช่วงเซิร์ฟ 1.8 1.15 เนาะ หลายๆคนก็ได้เห็นกันบ้างแล้วว่าเขาเป็นทีมงานระบบนั่นเอง มีใครอีกนะครับที่ยังไม่อยู่ก็มีเปรมก็เป็นทีมงานกราฟิกอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่วันนี้ยังไม่ได้มา ก็ทำ media เหมือนกันนั่นเอง
มาแล้วพี่
เอาโอเค ก็คนต่อไปก็ฟิวเจอร์เนี่ยเพิ่งเข้ามาสดๆเลย เราบางเด็กบางคนก็ได้เห็นแล้ว ก็เป็นทีมงาน builder คนใหม่นั่นเอง เป็นเด็กฝึกงานที่เพิ่งเข้ามา
นะ
ก็นี่น่าจะเป็นคร่าวๆของคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ครับ
แล้วที่เหลือก็เนี่ยแนะนำกันเลยว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้าง
อืมผมนะครับน้องข้าวสารเป็น Head Builder ประมาณนั้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อยูตะนะครับทำหน้าที่ปั้นโมเดลครับ
อ้าวชื่อเวฟครับทำหน้าที่ทำมอนทำบอสทำ skill
อ่าผมก็เป็น builder อีกคนนะ
บู
ขอบคุณครับผม <laughs>
บู
โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ต่อไปคำถามจากคุณโอ๊ตนะครับ จากที่แอดได้ทำเซิร์ฟมา2ครั้งและรีไปถึง2ครั้งเนี่ย แอดคิดว่าอะไรคืองานที่ยากที่สุดในการทำเซิร์ฟครับ
หลักๆนะ ที่คิดว่าเจอ2ครั้งเนี่ย มันคือไม่มีจุดเด่น ไม่มี signature ของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้โปรโมทเลย เรียกว่า ก็คือทำ survival ปกติที่ทุกคนได้เล่นกัน ก็คือธรรมดา นั่นแหละ เราก็เลยรี นั่นแหละ ปัญหามันอยู่ที่ไม่มีความใหม่มากกว่า อันนี้น่าจะเป็นเรื่องหลักๆของการทำเซิร์ฟเวอร์เนาะ ต้องมีอะไรใหม่ๆ ครับประมาณนี้
โอเคครับคำถามถัดไปก็จากคุณโอ๊ตเหมือนกันแอดมีวางแผนว่าจะทำ Survivor ไหมครับ ถ้ามีแอดจะทำเป็นอย่างไรครับ จะมี quest ลับเอาใหม่ต้นอ่านผิดคำถามจากก็อ่านผิดเหมือนเดิมคำถามถัดไปจากคุณโอ๊ตนะครับแอดมีวางแผนก็อ่านผิดอีกแล้ว โอเคโอเคมามามา คำถามต่อมาจากคุณโอ๊ตเช่นเดิมนะครับแอดมีการวางแผนไหมว่าจะทำ Survivor ถ้ามีแอดจะทำอย่างไร จะมี quest คล้าย Skyblock หรือเปล่า
อ่า
วันนี้เป็นวันที่ 22 นะครับ วันที่เราอัดอยู่นั่นเอง ก็ถ้าถามว่าจะมี Survival ไหม มีแน่นอนว่ามี Survival แน่ แล้วจะเป็นยังไง quest เนี่ยเราพูดได้ว่าเหมือนกัน จะต่างกันนิดหน่อย อาจจะมี Shopkeeper บ้าง แต่ว่าก็ยังมี quest ที่เราทำกันทุกวันนี้อยู่แน่นอน แล้วจะเป็นยังไง อันนี้คงพูดไม่ได้ เพราะว่าคิดว่ามันก็เจ๋งพอตัวเลย
<laughs>
เพราะงั้นรอติดตามแล้วกัน คิดว่าคงไม่เกินหลังจากคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีพูดถึงในอัปเดตต่อไป ก็รอดูกันไปนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้
คำถามถัดมาจากธรรมะไอพีครับแอดมินเคยหมดไฟกันไหมครับ
เคยดิ ลืมจ่ายค่าไฟบ่อยจะตาย
นี่ไงแล้วโอ้โหอย่างฉาบ
ออกทะเล
ไปแล้ว
โคตรเงียบอ่ะเอาจริง
โอเคครับว่ามาคำถามต่อไป
คำถามถัดมาจากโอ๊ตนะครับก่อนหน้านี้ที่แอดจะมาทำเซิร์ฟแอดเคยทำอะไรกันมาก่อนครับ
โอเค ถ้าถามแบบสาระอย่างงี้นะ อย่างผมเคยเป็นนักกีฬา Overwatch มาก่อน ก่อนที่จะมาทำ Minecraft อันนี้แหละ sample
อืมเกมเกลือกาสะปรอง loot box
อืม
แล้วทีมงานคนอื่นล่ะ อันนี้ต้องถามคนอื่นด้วยไหม
เป็นต้นหนเรือ
ฮะ ฮะ
คุณด้วยเหรอ คุณจะออกทะเลเหรอคุณจะไปตามหาวันพีซอย่างนั้นเหรอ
เยี่ยมเลย
พี่เป็นห่วงนะ ว่ามา
อืมสำหรับผมคือ ก็เรียนนะ ก่อนที่จะมาทำเซิร์ฟก็เรียนปกติเลยแล้วก็ชอบเล่นใหม่แล้วพี่อยู่ล่ะ
ชอบเล่นใหม่
ส่วนตัวผมก็ เปิดร้านรับทำโมเดลอยู่ครับตอนนั้น
อืม
ครับแล้วก็เรียน
เฟียวฟาว ส่วนคนนู้นล่ะนั่งเงียบเลย
ครับผม
อืม
อ่า ก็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 ธรรมดาก็เรียนแล้วก็เล่นเกมแค่นั้นแหละ
โอ้โหชีวิตเจ๋งมากนะ
<laughs> ชีวิตนายมันโคตรคูลเลยนะซาเวจมาก
มากเลย
พี่นับถือเลย
อะไรครับเนี่ย
แล้วเวฟล่ะ เวฟล่ะ
ครับ เป็นมนุษย์ธรรมดาครับแต่หล่อกว่าคนอื่นแค่นั้นแหละ
นี่ ไอความมั่นหน้าเนี่ยมันอะไรกันเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละ
ระ เคเค
กว่า
<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวผมตอบแบบสาระนะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่า แน่นอนว่าถ้าเป็นแบบแลกของเนี่ย คุณก็จะรู้ใช่ไหมล่ะว่าคุณจะได้อะไร ถูกไหม แต่ว่าถ้าคุณทำแบบเนี้ย คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สิ่งที่คุณจะได้จาก NPC อ่ะ คุ้มหรือเปล่ากับที่คุณทำ ถูกปะ ไม่รู้ว่า แบบ อ่ะ ผมเอาเมล็ดพืชให้คุณไป แล้วผมจะได้อะไรตอบแทน คุณก็ไม่รู้ถูกไหม เนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเจ๋ง เพราะคุณไม่รู้ไงว่า ตัว quest เนี่ยจะมอบอะไรให้คุณ คุณอาจจะได้อาวุธสุดเจ๋งก็ได้ คุณอาจจะได้ยาก็ได้ คุณอาจจะได้เงินได้ XP ก็ได้ มันเลยดีกว่าแบบเก่าที่เป็นแลกของ เพราะแลกของอะคุณรู้อยู่แล้วว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ดาบนี้โหดสุด โอเค ผมทำแค่ดาบนี้ก็จบ แต่อันนี้คือคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้อะไรกลับไป มันเลยเจ๋งกว่า
นะครับ ก็ประมาณนี้
โอ้
คำถามถัดไป คนชื่อโอ๊ตเนี่ยมันถามเยอะจริงๆครับจริง
<laughs>
ถามอะไรเยอะแยะ
เออจะถามอะไรเยอะเนี่ย คำถามถัดไป ถ้าเซิร์ฟเกิดอาการ lag มากๆเนี่ยแอดคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ถ้าจากปัจจุบัน
วงจรเรดสโตน
ใช่ วงจร redstone ส่วนใหญ่จะเป็นวงจร redstone กับ hopper ทำงานเยอะเกินไป มันเลยแหละ
พวกผู้ไม่หวังดีส่วนใหญ่ในเซิร์ฟมันชอบสร้างวงจรลูป
ผู้ไม่หวังดี <laughs> ชอบคำนี้ว่ะ
ซึ่งทีมงานเว็บก็ได้ทำการไปทุบทิ้งบางส่วนแล้วนั่นเอง
ใช่แล้วพี่เวฟแย่มาก
อ้าว
เย่จริงๆ
ไม่น่าด่ะ เห็นผู้เล่นบ่นว่า redstone หายไปไหน
ไม่เกี่ยว
แกนี่สินะคนร้าย
ฝีมือ ฝีมือเขาคนนี้นี่เอง
ยังไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่จริง <laughs> เอาพี่ไม่ทำงานเหรอ
มาต่อไปคำถามต่อไป
อืม
ต่อไปนะครับ ถ้า 1.16 ออกมาเซิร์ฟจะอัปเดตเวอร์ชันตามไหมครับ
ต้องสักพักเลยแหละครับกว่าจะอัปเดตตามได้
ถูกต้องถูกต้อง เพราะว่าหลายๆอย่างระบบพื้นฐานมันไม่ได้อัปเดตเป็น 1.16 เลยไงปัจจุบัน
อือฮึ
เพราะงั้นก็ต้องรอต่อไป เพราะว่าบางระบบ 1.15 ก็ยังไม่มา เพราะงั้นก็คงต้องรอกันต่อไปเนาะ สำหรับ
พูดง่ายๆก็คือมันยังไม่
1.16
support นั่นเอง
ใช่แล้วใช่แล้วละ
เอ่อ ไป ป่าอะไรกันนักหนา
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปนะครับจากคุณ X Return ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโปรเจกต์ Aurora นั้นมีความพิเศษด้าน MMORPG บวก Survival ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยตามหาแนวนี้กันมานานมาก แต่มันก็เกิดจากคำถามในหัวของผู้เล่นว่า โปรเจกต์ Aurora ต่างจากเซิร์ฟ MMO เซิร์ฟอื่นยังไง
โอเค ถ้าถามว่ามันแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นยังไง ผมพูดแบบว่าถ้า เอาจริงๆผมอยากให้มาลองก่อน ทุกคนที่ดูคลิปนี้ อยากให้มาลองเล่นเซิร์ฟเราก่อน แต่ผมจะตอบแบบว่าตรงไปตรงมาจริงๆคำถามเนี้ยเราได้ตอบไปแล้วในช่วงคำถามแรกๆเลยว่า เราต่างจากเซิร์ฟอื่นยังไง ก็เหมือนที่บอกไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเซิร์ฟเนี่ยเราครีเอทีฟมันขึ้นมาเอง มันจะเป็นสร้างจะเป็น map จะเป็นบอสเป็น skill แล้วก็ครีเอทีฟกันขึ้นมา นั่นแหละคือสิ่งที่คิดว่าพิเศษ ความหลากหลายที่ผู้เล่นได้เล่น ไม่ว่าจะเป็น Skyblock Underground Exit คุณสามารถเลือกเล่นได้ทั้ง3อย่าง โดยที่ คุณไม่ต้องไปแยกเซิร์ฟ คุณสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้ เพื่อนคุณชอบ Skyblock หรอ ก็มาเล่นได้ คุณชอบ Exit ก็เล่นได้ในเซิร์ฟเดียว เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าพิเศษกว่าเซิร์ฟอื่น คุณไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วว่า เฮ้ย กูจะไปเล่น Skyblock นะ ไม่เอา จะเล่น Exit เนี่ย ผมรวมไว้ที่นี่เซิร์ฟเดียวแล้ว คุณสามารถมาเล่นด้วยกันได้ โดยที่ไม่ต้องแยกเซิร์ฟ
แถมยังมี Underground สุดเจ๋งแจ๋วอีกด้วย
ถูกต้องแล้วครับ
โคตร ไซเบอร์พัง
ถ้าสมมติว่าถ้าหลังจากเซิร์ฟเวอร์นี้ผู้เล่นขึ้น 500 คนเนี่ยเท่ากับว่าระบบของ Futurecraft ต้องดีมากและรองรับผู้เล่นหลายร้อยซึ่งผมจะถามแอดว่าแอดมินคิดว่าระบบแข็งแรงมากที่จะรองรับผู้เล่นแปลกหน้าและคนละความคิดได้ไหมที่ผมถามคำถามนี้ก็เพราะว่าปกติอะเซิร์ฟที่รุ่งแล้วเขาต้องมีระบบดีเพื่อป้องกันพวกคิดแปลกๆคิดไม่ดีเช่นพวก hack พวกปั๊มพวกโกงกิน ซึ่งระบบต้องป้องกันพวกเจาะระบบให้ได้ให้ถึงปัจจุบันยังไม่มีคนแบบนั้นก็ตามเพียงแต่อาจยาวไปไหมคือผมอธิบายความคิดในหัวไม่เก่ง
เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมติเซิร์ฟ Futurecraft เนี่ย อัปเกรดตัวเองขึ้นจนรองรับได้ถึง 500 คนและมีระบบที่แข็งแกร่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ เขาถามว่าแอดมินเนี่ยจะรองรับผู้เล่นที่แปลกใหม่แปลกหน้าคนละความคิดได้ไหม
คำถามนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟเรา ต่างก็มี mindset ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าพูดตามความจริงเพราะว่ามันไม่ใช่คำถามที่ แปลกใหม่อะไรมากเพราะจริงๆอ่ะผู้เล่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าผู้เล่นในเซิร์ฟทุกคนอาจจะมี mindset หรือความคิดแนวเดียวกัน เพราะงั้นอ่ะสิ่งนี้มันมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะงั้นอ่ะเขาเรียกอะไร มันก็ยังรองรับได้อยู่ดีนะสำหรับคนอื่นที่ไม่ได้คิดแปลกใหม่
อืม
หรือใครที่คิดว่ามีไอเดียดีๆแล้วแบบว่าอยากให้เราทำก็ลองบอกได้นะ
ก็คือมีห้องเสนอความคิดให้เสนออยู่ละ
ถูกต้องแล้วครับใน Discord เลย
และเขาก็ถามเพิ่มเติมด้วยว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเซิร์ฟเนี่ยมีพวก hack พวกใช้ bug พวกโกงกินเซิร์ฟเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ย แอดมินจะมี ระบบหรืออะไรที่รองรับ player พวกนี้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่ดี เอาจริงๆปัจจุบันเนี่ยถ้าเราพบเห็นว่ามีการใช้บั๊กเราก็จะทำการลบ item ชิ้นนั้นทิ้งไปเลย รวมถึงว่าเรามีการตักเตือนผู้เล่นอยู่แล้วแต่หลักๆถ้าเอาให้แบบเห็นผลจริงเห็นผลชัดถ้าถึงในช่วงเวลาที่เซิร์ฟมีคนเล่นระดับนั้นจริงๆ คิดว่าการแบนเนี่ยจะส่งผลกับเขามากในอารมณ์ที่ถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนอารมณ์ว่า เราเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งแล้วเราแบบรักมันมากแต่ว่าเราก็แบบอยากจะใช้ช่องโหว่ การโดนแบนเนี่ยค่อนข้างจะร้ายแรงก็อาจจะมีการแบนแล้วก็แน่นอนว่าอนาคตเนี่ยเราต้องมี staff เพิ่มขึ้นอยู่แล้วที่จะทั่วถึงกับผู้เล่นมากขึ้นอันนี้มีอยู่แล้วครับคิดว่าในทางการแก้ปัญหาคงจะเป็นเรื่องของการแบนตักเตือนแล้วก็แก้ไขบั๊กถ้าเราพบเห็น
ถัดมานะครับจะเป็นช่วง fast question นะครับ เราจะยิงคำถามรัวๆให้ทีมงานของเรานั้น ตอบภายใน 3 วิ
ฮะ
โอเค
พร้อมหรือยังฮะทุกคน
อ่าฮะอ่าฮะ
เอามา
อืม
โอเค คำถามแรกนะครับจาก Kimi TH จัดมาเป็น box set เลยนะครับ 11 คำถาม พร้อมนะครับ 3 2 1 จะมีการเพิ่มอัปเกรด limit ของสัตว์ต่อ chunk หรือไม่
ไม่มีครับปัจจุบันเยอะแล้ว
จะมีจุดฟาร์มเลเวลอีกไหม ถ้ามีจะมากแค่ไหน
มีแน่นอนอยู่
มีอยู่แล้วครับทุกคนหา trick ได้อยู่แล้ว
มีจุดสุ่มของทั้งเติมและเงินอีกหรือไม่
แน่นอน
ระบบ summon boss หรือไม่มีไหม
เฮ้ย
มีแน่นอนครับปัจจุบันมีอยู่แล้ว
มี
มีมินิเกมอื่นไหมที่ไม่ใช่
แต่ไม่ได้เอาลง
Skyblock
มีแน่นอนครับเดี๋ยวกำลังทำ
ชุดเกราะอาวุธมีไหม
มีแน่นอน
เปิดเซิร์ฟมานานแค่ไหนแล้วเปิดมากี่ครั้ง
4 เดือนเปิดมา2 ครั้งปิดทั้ง2 ครั้งเลย
แอดมินแต่ละคนมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนครับ
หลายปีครับ
โอ้
โอ้ตั้งแต่
หลายปีจบหลายปีหลายปี
เออหลายปีโอเคหลายปี
ตั้งแต่สมัยที่สยาม
ตั้งแต่
แอดมินบิลเดอร์ฝึกในการสร้างมานานแค่ไหนครับ
1.8 ตั้งแต่ 1.5
หลายปีครับ
เยอะครับเยอะพอตัว
หลายปีครับหลายปีเลยแบบหลายปีเลย
จะมีการจัดกิจกรรมอีกไหมครับ
ตั้งแต่เกิดเลยครับ
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอน
มีทีมงานทำเซิร์ฟเวอร์มากแค่ไหนครับติ๊กตอก
11
11
ติ๊กตอก
คนครับ
คน
มีแววจะมีอาชีพใหม่หรือไม่ครับ
มีแน่นอนครับ
ก่อนหน้า
อืมอืม
มีแน่นอน
นี้แอดมินทำเซิร์ฟเคยทำงานถุย <laughs> แอดมินมีระบบอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มี
ติ๊ก
มีแน่นอน
แน่นอน
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Aurora Project
มีแน่นอน
เท่ดี
ชอบแสงเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อใช่อ่ะโทษโทษโทษทำไมตั้งชื่อว่าโปรเจกต์
<laughs>
Aurora Project
มันเท่ดี
ชอบแสงเหนือ
เพราะว่าชอบแสงเหนือครับเท่มันแบบเป็นแสงสวยดูมีอนาคต
เกิน3 วิแล้วนะจากธรรมะไอพีครับแอดมินจะรับทีมงานเพิ่มหรือไม่
โอเคโอเคโอเค แน่นอนครับ
อืม อืม
แป๊บนึงอ๋อ
เฮ้ยมันไม่ได้
ครับแน่นอนมี
โอเค
มีเวลาทั้งวันนะเว้ยเฮ้ย
แน่นอน
ต่อไป
ไม่มีเวลาทั้งวันนะเว้ยเฮ้ย
แป๊บนึงดิต่อไปเป็นเซตคำถามจากคอนตัมนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าจะทำเซิร์ฟให้อยู่อันดับต้นๆ
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
มอสจะมีทุกแมปไหมครับ
เซิร์ฟเราจึงแจ๋วขนาดนี้
แน่นอนครับ
ทีมงานเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เหนื่อยครับ
โทษครับ
ครับ
ทำไมถึงทำแนว MMORPG ครับ
มันทำง่ายดิ
เพราะว่าชอบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ง่าย
ถ้าง่ายจะเหนื่อยทุกวันไหม
quest ลับมีจริงไหมครับ
อะไรนะเคยแล้วมีจริงครับ
quest ลับมีจริงไหมครับ
มีจริงมีจริง
มีการ buff nerf ของคามอนเตอร์แบบไหน
<laughs>
อันนี้มีแบบว่า nerf รายวันไม่สิรายสัปดาห์หากเปรียบเทียบ minion กับ redstone อันไหนคู่ควรกว่า
มินเนี่ยน
ก็แล้วแต่ความชอบเนาะมินเนี่ยนละกัน
จะมีการเอาอาชีพอื่นมาเสริมอีกไหมครับ
เออมินเนี่ยน
มีแน่นอนครับ
จะมีระบบแชร์ EXP Party ไหมครับ
มีครับ
มีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
ครับอยู่
จะมีคลาส 2-3 ต่อไปอีกไหมครับ
มีแน่นอน
มีครับ เหมือนอาชีพเหมือนถามไปแล้วเลย
จากวิริยะ AI นะครับจะมีการปรับดอกมอนให้หลากหลายไหมครับ
อ่าแน่นอน
ถามอะไรเยอะแยะ
จากคอนตัมเหมือนเดิมครับจะมีการทำ quest อาชีพไหมครับ
ตอนนี้ก็มี
มี
จะเหลือ
อยู่
อยู่แล้วนี่
อะไรล่ะครับ จะมีการทำ quest เพื่อ skill อาชีพโอ
หมายถึง quest ที่ทำได้เฉพาะอาชีพเหรอ
จากคอนตัมนะครับจะมีการทำ quest เพื่อรับ skill อาชีพนั้นไหมครับ
มีครับ
ถามอะไรเนี่ยเอาไหม ก็โดยรวมแล้วคำถามที่เราคัดมาไม่สิจะเรียกว่าคัดดีไม่ได้ก็
เพราะว่ามันก็เกือบหมดแล้วนะ
หมดแล้วนะครับผม
ก็นั่นแหละครับก็ คำถามได้หมดแล้ว สำหรับใครที่ยังมีคำถามและสงสัยแล้วเรายังไม่ได้ตอบ ก็เข้า Discord กันมาได้นะครับแล้วก็เข้ามาถามคำถามกันได้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณ คนที่ดูอยู่นะครับ Futurecraft Studio เราก็ฝากติดตามผลงานด้วยแน่นอนว่าในอนาคตเรายังจะมีอะไรอัปเดตอีกมากมาย นั้นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยแน่นอนว่าเราจะอัพคลิปรัวๆแล้วเจอกัน
เออ